อยู่กับลูกค้า Hyundai นะคะ และร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสาย 3 จ้า เห็นเพื่อนติดตั้งไป โอ้โห อดใจไม่ไหวตามมาบ้าง จัดชุดใหญ่ไปเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งจอ Android กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ และตัวจอเพดาน 17 นิ้ว ลูกค้าอยากได้ของ Alpha ก็จัดให้ได้นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นรุ่น Q10 นะคะ จอ 2K แรม 6 ROM 128 นะคะ CPU 8 Core 2.0 Android เวอร์ชัน13 นะคะ อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมการ์ดได้ เป็นจอ 2K ก็จะไม่มีปุ่มนะคะ บริเวณหน้าจอก็จะเป็นกรอบเต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็อยากได้เป็นจอ 10 นิ้วนะคะ ทางร้านก็จัดเสริมกรอบให้เช่นเดิม โดยความที่เป็น CPU ตัวแรงอะค่ะ เขาก็จะให้การอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจนะคะ อย่างที่แอดมินบอกตลอดเลย ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถ้าอยากได้จอแรงๆ ให้มุ่งตรงไปที่ CPU เป็นหลักนะคะ ส่วนแรม ROM เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของพวก หน่วยความจุความจำอะไรอย่างนี้ ถ้าเราเป็นคนที่มีแอปพลิเคชันในดวงใจเยอะเราก็ค่อย เล่นที่ CPU ที่แรมกับ ROM สูงขึ้นไปนะจ๊ะ ไปดูที่จอเพดานกันบ้าง ใช้จอ 10 นิ้วมองจากเบาะหลังเป็นไงคะ สวยแจ่มอะ
โอ้ยน้อ
ส่งสัญญาณภาพจากจอหน้านะคะ ด้วยระบบ HDMI จอหลังก็จะให้ภาพที่คมชัดขึ้นไปอีกนะจ๊ะ
น้อ
17.5 นิ้วนะคะจาก MMAX
เสียงลับ เมืองอีสาน
ติดตั้งกันสวยๆเนียบๆเช่นเดิม
ปุ่น
ไม่มีโยกนะจ๊ะ ยึดให้แน่นนะจ๊ะ แล้วก็สวยงามทุกจุดนะจ๊ะ
และจิตจริยา
นอกจากคัดของดีแล้วงานติดตั้งของเราก็ไม่แพ้ใครนะ บอกเลย
เอาอภิเชียนุ
โอ้ยสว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 ย
มาวอนขอความการุณ มีดบอกแค้นเป็นเนื้อไต
เช่นเคยนะคะ ติดตั้งพร้อมปลั๊กตรงรุ่นพวก control พวงมาลัยต่างๆ ก็ใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็สั่งงาน อัปโหลดรวดเร็วทันใจกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้นะจ๊ะ ลองไปดูกล้องรอบคันกันบ้างนะคะ กล้องรอบคันก็เป็นตัว Full HD นะคะ ให้ภาพที่สวยงามคมชัด แล้วก็ติดตั้งพร้อมฝีมือจูน ระดับเทพๆนะคะ ของช่างกอฟก็จะเป๊ะทุกมุมแบบนี้นะคะ ไม่มีเงานะ ติดให้ใช้ได้กับตั้งให้เป๊ะ ให้ใช้งานได้ดีเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ อยากได้แบบนี้ก็เลือกร้านดีๆนะจ๊ะ จะได้ใช้งานได้จริง และถ้าเราใช้ควบคู่ไปกับจอที่สเปคดีๆเนี่ย เวลาที่เราใส่ เกียร์ถอยหรือว่าใส่ไฟเลี้ยวเงี้ย แล้วมันก็จะตัดเป็นกล้องให้รวดเร็วทันใจนะคะ เหมาะสมกับการใช้งานจริงนะจ๊ะ
คอยบังคับหัวใจ
นะ
เขาไว้
ใส่ไฟปุ๊บตัดปั๊บ
ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องหวังอะไรจากเขา
นะ แบบนี้มันถึงจะใช้งานได้จริงไม่ได้ติดไว้สวยๆเท่ๆนะ
ไม่ต้องเอาใจเข้าไป
ในส่วนของจอหน้า UI เขาก็จะประมาณนี้นะคะทางร้านก็ลงแอปเพิ่มไปให้หลากหลายแอปเลย
ที่ฉัน
แล้วก็คุณลูกค้าก็สามารถโหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะจ๊ะ Google Map ก็ใช้งานได้รวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นจอตัวแรงเนาะ ตัวนี้เป็นระบบ เสียงที่ดีด้วยนะคะจอบางท่านจะไปเพิ่มลำโพงซับบ็อกซ์ต่างๆเนี่ยก็ให้กำลังขับที่ดีนะจ๊ะ เราเคลียร์แอปไปแล้วอยากแบ่ง2จอแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ แบ่ง2จอก็รวดเร็วทันใจ บิ๊กซีเพชรเกษม สั่งงานด้วยเสียงก็รวดเร็วเช่นเดียวกันจ้า ทุกฟังก์ชันทุกฟังก์ชันปุ๊บ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสถานที่ในขณะแบ่ง2จอก็ลื่นนะคะ
เกิดว่าเจียมันนึกอยากรอมันช้า บับปะยางนามาเคยกันเริดมือจะตุ้มกีทาอ้อยชื่อตามเตือนว่ากี่ทำเพื่อก็จะรัวสีวัยรุ่นปรอยไสสกไรสระไงเวนมอเตอร์ไซค์จิรัวแตกเนียเวนเมียต้องจูเวนเมียต้องเจีย
ทางร้านยังมีสินค้าอีกหลากหลายเลยนะคะลูกค้านอกจากจอ
โดจะ
Android ตรงรุ่น กล้องรอบคัน กล้องบันทึกแล้วก็มีพวก กันขโมยชุดแต่งแผ่นกันหนู ฟิล์มกรองแสงรถยนต์แบตเตอรี่นะคะ สินค้าประดับยนต์ต่างๆ อีกหลากหลายมากๆเลยนะ แวะมาดูที่หน้าร้านหรือติดตามทางเพจทรัพย์เจริญประดับยนต์กันได้นะคะแอดมินจะลงผลงานให้ได้ดูกันตลอดเลย
ว่าเจียมันนึก
เดี๋ยวลองไปดูกล้องรอบคันกันนะคะ ว่าติดตั้งบริเวณไหนบ้างเนาะ
เอ้ยกันเริดจะต้องกีชา
ก็จะมีที่กระจกข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลัง อยากได้จอสวยๆแบบนี้งานติดตั้งเนียบๆแบบนี้ก็ตามกันมาได้นะ วันนี้ไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปมาอวดกันอีกหนึ่งคันที่ส่งผลงานสวยๆน่าภูมิใจไปอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะที่ไว้วางใจร้านของเรานะคะ มาถึงยิงสเปคให้จอดรถทิ้งไว้กลับบ้านนอนเลย คือแบบต้องไว้ใจเรามากจริงๆเนาะ แล้วเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดสรรสินค้าดีๆ แล้วก็ติดตั้งให้เนียบทุกสินค้าทุกจุดนะจ๊ะ ไปละจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีจ้า
วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นเอ้ย ช่วงนี้พาไปขึ้นรถไฟหน่อยแล้ว มา เฮ้ย